สวัสดีค่ะ มาเจอกันต่ออีกแล้วนะคะ ในช่อง Tay Prawpan ค่ะ และในคลิปวันนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนนะคะมาหาเห็ดเนาะ ตอนนี้ต่ายก็อยู่ในป่าเห็ดใกล้บ้านนะคะ อยู่ประมาณสองไมล์ครึ่งนะคะ ทุกคน ต่ายก็มาด้วยจักรยานเนาะ เราก็มาคนเดียวด้วยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในป่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ป่าที่นี่ก็จะเป็นอุทยานน้ำตกนะคะ ในช่วงซัมเมอร์เขาก็จะให้นกมาหาอาหารที่นี่นะคะ ป่านี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะเปิดให้เรา เข้ามาเดินนะคะ เข้ามาเดินเล่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าเหมือนป่าท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมาจูงหมาจูงอะไรกันอย่างนี้นะ เขาก็จะเปิดช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็ จนไปถึง สปริงปีหน้าเลยนะคะ แล้วก็เขาจะปิดอีกทีในช่วง ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะหนึ่งพฤษภานะคะหนึ่งพฤษภาจนถึงหนึ่งสิงหาเนาะ อันนั้นก็จะเป็นช่วงที่ นกนานาชนิดนะคะ เขาเข้ามาหาอาหารในนี้เนาะ เพราะว่าข้างในป่านะคะ ก็เต็มไปด้วยพวกเบอร์รี่เนาะ เดี๋ยวต่ายจะพาเข้าไปหาเห็ดนะคะ ตอนนี้ต่ายก็ได้มาบ้างแล้วนะคะ ทุกคน นี่ เป็นเห็ดตะไคร้นะคะ อันนี้ก็หาระหว่างทางมาเนาะ แล้วก็เพิ่งมาอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปในป่ากันเลยค่ะ ตอนนี้ต่ายก็เข้ามาในป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจ ข้างในนี้กัน ปกติอะมากับนายทหารจะไม่ค่อยได้เข้าแบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะนายทหารเขามาออกกำลังกายเนาะ ก็คือรีบเดินรีบกลับ อุ๊ยแม่ เจอแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหน้าแร่นะคะ เนี่ยเขาออกเป็นกลุ่มแบบนี้เลยนะ ตุมๆเลย อันนี้เป็นเห็ดหน้าแร่นะคะ กินได้นะคะ ทุกคน ตรงนี้ที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเห็ดหน้าแร่ต่างๆนะคะ นี่ เวลาเขาออกเขาจะออกแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่เวลาเราเก็บนะ เราจะเอาแต่พวกแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะ เล็กๆแบบนี้เนาะ แล้วก็มีตรงนู้นอีกเวิร์กหนึ่ง เห็นไหมสีขาวๆนะคะ แต่ดอกบานๆเราจะไม่เอา เราจะเอาแค่นี้แหละ เพราะเราเก็บไปเต็มตู้เย็นแล้วนะคะ นี่ อันนี้เก็บตั้งแต่ทางเข้ามาละ ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในป่านะคะ อันนี้เราก็จะมาอยู่อีกเวิร์กหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างทางทางเข้านะคะ ในนี้นะคะเขาก็จะให้เดินเท้าอย่างเดียวเนาะ พวกมอเตอร์ไซค์สกีอะไรต่างๆนะคะ ห้ามเอาเข้ามาเนาะ แต่ยังไม่เดินสำรวจข้างในป่าตรงนี้เลยนะ ส่วนใหญ่เวลาหานะ ก็จะเดินหาตามทางแบบนี้เลยนะคะ สองข้างทางแบบเนี้ย นะคะ ข้างในเวิร์กแบบเนี้ยไม่เคยได้เข้าไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ลองเข้าไปแบบ อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะนายทหารไม่ได้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเจอเห็ดอะไรกันบ้างเนาะ เดินเข้ามาถึงข้างในป่าแล้วนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ต่ายชอบหาเห็ดมากๆเลยนะคะ จะเป็นที่ต่ายเห็นเห็ดอ่าเป็น อ่าเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งผายนะคะ ถ้าบ้านเราเรียกเนาะแต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะ ดอกแรกเลยที่เราเจอตอนนี้นะคะ เดินเข้ามาก็มาเห็นเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มข้าวอ่าเห็ดข้าวหมากนะคะ แล้วก็เป็นพวกเห็ดหน้าแร่นะคะ บางดอกที่เราเจอนะก็จะแก่นะคะ เก็บไม่ได้แล้ว เพราะว่า นั่นแหละตัวทากอะไรเขามากินหมดแล้ว เจออีกดอกหนึ่งนะ เป็นเห็ดข้าวหมากนะคะนี่ ดอกสวยอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางเนาะว่าเป็นอ่าเราจะไปน้ำตกเราก็ไปฝั่งนี้นะคะ แต่ถ้าเราไปฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีอ้อมไปถึงป่าน้ำตกได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะมา ฝั่งทางนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปหาเห็ดอีกฝั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาทางเดิมนะคะ จะพาทุกคนไปดูน้ำตกค่ะ อาจจะไม่มีน้ำนะ เพราะว่าฝนตกไปตั้งแต่แบบสองวันที่แล้วแล้วนะคะโอ้แต่ก่อนจะเข้าไปถึงป่านะ นี่ระหว่างทางเดินเรานะคะ ก็จะเจอเห็ดเป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน น้องจะออกอยู่ข้างทางแบบเนี้ยให้เราหาง่ายๆเลยนะคะ แต่ต่ายก็เลือกหน่อยนะคะนี่ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเนาะ นู่นเห็ดอะไรก็ไม่รู้ม่วงๆอันนี้เราก็ไม่เก็บนะ มันบานเราไม่เอาแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่า มันเต็มตู้เย็นเราแล้วนะเราก็จะเลือกเอาแต่ตุมๆนะคะ แต่ก็จะพาทุกคนดูนะคะว่าแบบเห็ดออกเยอะขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าซอยนี้นะคะ แวะเข้าซอยยังไม่เท่าไหร่ทุกคน เห็ดออกแบบข้างทางแบบนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นเห็ดเหมือน น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้นะคะ แต่จะเรียกชื่อเห็ดแบบ มั่วๆหน่อยนะ เดี๋ยวก็เห็ดข้าวไข่เดี๋ยวก็เห็ดตะไคร้นะคะ เพราะว่าที่บ้านก็เรียกเห็ดข้าวไข่อะไรอย่างนี้ไง แต่พาไปบ้านอ่าที่บ้านอื่นเขาก็จะเหมือนที่จังหวัดอื่นเขาก็จะเรียกอีกแบบนึงอะไรเงี้ย แบบนี้เอาไปทำอ่าตำน้ำพริกอร่อยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเห็ดหน้าแร่ รู้ได้ยังไงหรอ หน้าแร่ก็จะออกม่วงๆแบบนี้นะคะ เห็ดตะไคร้ก็จะออกเขียวๆแบบนี้ จะเจอเห็ดผึ้งทีก็เจอตะมุตะมิแค่นี้เองทุกคน น่าสงสารน้อง เจอเห็ดแค่นี้เองอะ มาเจอดงอีกแล้ว เราเจอแต่บานๆแบบนี้ทุกคน เราพาดูเฉยๆ แต่เราไม่อยากได้ โอ้แต่อันเนี้ยคือ แต่อันเนี้ยดอกสวยอยู่ ดอกสวย ตัดใจเอาก็ได้เนาะ ตรงนู้นอีก อ๋อ ตรงนู้นไม่ใช่เห็ดกินนะคะ นี่เพื่อนเขา ตอนนี้นะคะต่ายกำลังจะออกจากเวิ้งตรงตรงซอยที่ต่ายเข้ามาเนาะแล้วเดี๋ยวจะไปทางฝั่งน้ำตกนะคะ ก็เห็ดออกเยอะนะคะที่ที่พาดูนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยเก็บเอานะคะ ก็เก็บเอาแต่ตุมๆแบบเนี้ย นอกจากแบบดอกจะแบบสวยๆแล้วก็แข็งจริงๆนะคะ ถึงจะเอา ถามว่าเสียดายไหม เก็บคนเดียวในป่านะคะ ทุกคนที่นี่เขาไม่เก็บเห็ดกินกัน แล้วก็ป่านี้มีแต่เราเก็บเนี่ย เราก็เลยเลือกได้ไม่ต้องเอาทุกดอกก็ได้นะคะ มันจะเต็มตะกร้า เรากลับมาตรงสะพานนะคะ แยกเดิมของเราตรงนี้เนาะ ตอนแรกนะคะ เราเดินไปฝั่งทางนี้นะคะ ทุกคน แต่ตอนเนี้ย เราจะเข้าไปฝั่งนี้แทนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินไปดูน้ำตกนะคะ ป่าเป็นป่าสนค่ะทุกคน เราเห็ดเขาถึงแบบออกให้เห็นง่ายๆอย่างนี้ไง เพราะสนเขาจะเป็นใบเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละเวลาเขาออกมาเขาก็โผล่ออกจากดิน เราก็ไม่ต้องเขี่ยใบตองเหมือนบ้านเราเลย เห็นไหมคะ นี่ เดินมาก็มาเจออีกหนึ่งดอกเห็ดผึ้งนะคะ เดินมาสักพักก็มาเจออีกฝูงหนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งดอก เห็นไหม เห็ดเยอะมาก ใกล้จะถึงทางน้ำตกแล้วนะคะ มาเจอสะพานตัวนี้เนาะ ดูความป่าสน น่าเดินแล้วก็สวยมากทุกคน มาเดินเพลินอะ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว วันนี้น่าจะมีน้ำแต่น่าจะไม่เยอะนะคะ โอ้ยหลุด เดินมาใกล้ถึงเวิร์กแล้วนะทุกคนมัวแต่แวะข้างทางอยู่นะคะ เพราะเขาออกแบบเนี้ย เออ นี่เป็นเห็ดข้าวหมากนะคะ เห็นไหม แดงๆเด้อ นั่นแหละ แล้วเราก็แวะตลอดทางเลย นู่นข้างล่างอีกนะ แดงๆจุ้มๆนั่นนะคะ มาเจอน้องหมา <laughs> ก็จะมีคนมาเดินพาน้องหมามาฮัลโหล Look good
The dogs don't bite.
so cute
Yeah, they won't bite.
<laughs>
They're pretty friendly. What you got? Oh, you got some stuff.
Yeah.
Nice.
ก็มาเจอเจ้าของน้องหมานะคะ เขามาถามว่าแบบเห็ดมันกินได้หรอ มาถึงทานน้ำตกแล้วนะทุกคน โอ้ยน่ารักตัวอวบอ้วนชัวร์อาเชียก็จะไปดูทางฟากน้ำตกนะ เดี๋ยวมาเลาะตรงนี้ก่อนนะ เพราะเราเห็นแดงๆมาแต่ไกลเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งดอกไหนล่ะหนึ่งดอกนะคะ นี่อีกหนึ่งดอก ก็จะอยู่เวิร์ข้างบนนู่น ที่เราเดินผ่านมา แต่ดูตรงนี้ไม่เห็นหรอกใบตองปิดอยู่ ถ้าเรามองจากด้านบนถึงจะเห็นนะคะ เราจะพามาดูน้ำตกฝั่งทางนี้นะคะ ทุกคน น้องหมาก็ยังอยู่นะ เหมือนน้องหิวระหว่างทางนะคะ เจ้าของเขากำลังให้อาหารอยู่เนาะ แต่เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกกันใกล้ๆ โอ้ยฝั่งนู้นก็มีเห็ด โอ้ยทุกคนระหว่างดูน้ำตกตรงนี้นะคะ ทุกคน เราก็มาเจอ กลุ่มเห็ดข้าวหมากนะคะ หรือบางที่เรียกว่าเห็ดน้ำหมากนะ แดงๆแบบนี้กินได้นะคะ เพราะเราเก็บไปกินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเห็นดงไหมป๊อดโอ้ยเมืองเมืองพุ่นทั้งพุ่นทางอีกแล้วจ้ะพุ่นแม่ป๊อดที่เลยหลายคักหลายแน่เราสิเก็บจังใดหมดราคาหลายโพดปะนี่ ถึงว่ามันต้องมาเลือกด้วยค่ะ มันสิเอาไปหมดจังสี่บ่ได้ หลายโพด หลายโพด หลายโพดเอาก็เอาแต่ดอกจุ่มๆเด้อจ้ะ อันนี้ภาพเมืองซื่อๆแล้วแต่ก็บ่เก็บดอกมันหลายโพด แต่ดอกตุ้มๆจังสีเอาอยู่จ้ะแสบๆโอ้ย คือสูหลายแท้ เมืองตีดอกงามๆ แต่ว่าเขากินหลายแล้วเขากินหลายแล้วเขาจะเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นเด้อ มันก็เลย บ่เอาดอกใหญ่ เอาสำนีกับพ่อ เขาเอาแต่ดอกสำนีกับพ่อแล้วจ้ะ บ่ได้เอาขี้ดินออกเดี๋ยวบ่หอดเฮือน <laughs> โอ้ย เมืองแหม่ มองนี้อีก ด้งเขามากด้งเฮ็ดเขามาก เมืองมองนี้ โอ้ยขันอยู่บุรีรัมย์บ้านเฮาจังได๋สิย่าง เฮาเก็บกินผู้เดียวเด้ กินบ่ไหวแล้วจ้ะ ทั้งลาวทั้งไทยปนกันไปหมดแล้วนะคะตอนนี้ภาษาเนาะ ทุกคนมันเยอะมาก มันเยอะแบบ เยอะแบบต้องเลือกเก็บได้อะมันเลือกเก็บได้อะ เห็ดที่เราพาเก็บนี่คือเก็บกินได้นะคะทุกคนเราเก็บไปกินเรียบร้อยแล้วแหละถ้าแต่ถ้าตามตำราอเมริกาใครที่แบบไม่กล้าเก็บไม่กล้ากินอันนั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่มันกินได้นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักเห็ดจริงๆอ่ะก็ไม่กินก็ดีที่สุดแล้วนะคะ เราเดินกลับมาฝั่งเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเวิร์กนู้น อีกนิดเดียว ก็ไม่นิดหรอกอันนี้ก็กลางป่าเนาะ <laughs> นี่ก็ครึ่งทางนะคะ เราก็เดินหาเรื่อยๆของเรานี่แหละหาดอกตูมนะ ระหว่างทางก็มีผ่านกับผู้คนบ้างนะคะ ก็ยังไม่แบบไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นวันทำงานเนาะ เนี่ยเราเห็นดอก แบบนี้นะคะมีคนเอาไปกินนะคะทุกคนเขาเรียกเห็ดไข่มุกหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่เราอ่ะไม่รู้จัก ก็ไม่เอาอันไหนเราไม่รู้จักก็ไม่เอานะคะ มาหาเห็ดวันนี้ไม่มีเห็ดขาใหญ่เลยโอ้อันนี้เห็ดอย่างนอ อันนี้เป็นเห็ดตะไคร้ด้วยจ้ะ เห็ดตะไคร้เนาะ บ้านเราก็เรียกเห็ดข้าวไข่นั่นแหละ จุ่มเห็ดที่รอคอย เออ ก่อนหน้านี้มีเห็ดผึ้งออกอยู่นะแต่ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เห็ดผึ้งออกอยู่เห็ดผึ้งขาใหญ่ๆที่เขาไปเก็บตามแถวอ่ายุโรปเนาะแถวอังกฤษแถวสวีเดนอะไรอย่างเงี้ย แต่พามาไม่ทันก็เลยมาทำคลิป มาเก็บเห็ดพวกนี้แทนนะคะ เห็ดผึ้งเยอะเก็บไปก็ คือมันก็อร่อยแต่เห็ดพวกนี้แต่ชอบกินเห็ดแบบนี้มากกว่านะคะทุกคน พวกเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขาใหญ่นะเก็บสนุกมาก เก็บสนุกเก็บสนุก <laughs> แต่เวลาเอาไปแกงก็ มันก็ไม่ค่อยอร่อยเหมือนเห็ดพวกนี้นะคะ ใดๆมันก็ต้องแล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่คนชอบคนชอบก็จะว่าอร่อย นั่นแหละก็ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้มีอยู่สามเห็ดจริงๆนะ เห็ดหน้าแร่เห็ดข้าวหมากแล้วก็ เห็ดตะไคร้นะคะที่เราเก็บอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเห็ดหน้าแร่นะคะ เห็นตะกร้าแล้วมีแต่จุ่มๆเลยเด้อ วันนี้ top form สุดก็น่าจะเป็นเห็ดข้าวหมากนี่แหละ ออกเยอะของจริงเลย ดูความเห็ดเยอะ นี่เป็นพวกเห็ดหน้าแร่นะคะ อันนี้เป็นเวิร์งที่เราอ้อมมานะตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะคะเราอ้อมมาจากฝั่งไปเห็ด ไปเห็ดไปเก็บเห็ดตะกี้เนี่ย เห็ดผึ้ง ฝั่งนี้เราไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่แต่เราจะลองเดินดูนะว่าเราจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้เดินเลยแหละ เห็นอยู่เป็นเห็ดแบบเห็ดข้าวหมากอีกแล้วแต่วันนี้เห็ดข้าวหมากเยอะจริง เยอะมาก เดินมาฝั่งนี้ก็มาเจอเห็ดผึ้งนะแต่ไม่สวยนะคะ เราไม่กินแบบนี้ ถ้าจะเก็บเราก็เก็บตัวขาใหญ่ๆนะ นี่ตรงนั้นก็เห็ดข้าวหมาก ฝั่งที่เราเดินมาก็ ระหว่างทางมีแต่เห็ดข้าวหมากค่ะนี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหวานในอนาคตนะคะทุกคนโอ้ยดูทิมคักทิมแหน่แท้ นี่เห็ดผึ้งหวานนะอัปลักษณ์มากเลย เดินมาสักพักเหมือนเราจะเจอเห็ดผึ้งขาใหญ่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะวางตะกร้าไว้ตรงนี้เนาะ แต่ดำปื้อเลยนะ โอ้ยเก่าแล้ว ไม่ทานเก่าแล้วนะคะ เราเพิ่งออกมาจากเวิร์งตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกทางเนาะ แล้วฝั่งทางเนี้ย ที่เรากำลังจะเดินไปนะคะก็จะเป็นทางอ้อมเดินกลับแล้วนะ แต่เหลืออีกไกลอยู่นะคะก็จะเป็นไม้อยู่เนาะ เขาดูแลอ่าภายในอุทยานเราเรียกอุทยานแล้วกันเนาะแต่จริงๆมันเป็นอ่าเป็นเหมือนฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย นะเขาดูแลดีมากเลยนะคะก็จะมีไม้เดินตามตรงไหนแฉะตรงไหนมีแบบอะไรลื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีให้เดินแบบนี้แล้วก็เขาจะปรับปรุงทุกปีก่อนที่จะมี นักท่องเที่ยวหรือว่า เหมือนคนในชุมชนมาเดินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีไม้ใหม่มีอะไรใหม่มารอแบบซ่อมแซมอยู่ตลอดนะ เวิร์กนี้ถ้าใครดูใน TikTok นะคะต่ายก็พาดูแล้วเนาะ เนี่ยถ้าแบบไปจนสุดตรงนี้นะคะสุด ตรงทานลำธารตรงนี้ไปเขาก็จะเป็นที่เขาจับอหอยนางรมนะคะทุกคน ของเมืองที่เราอยู่เนาะ เดินมานี่ก็เจอเลย จุ่มเห็ดนะ โอ้ยสงสารเห็ดผึ้งของฉัน เรามาช้าไปอีกแล้วล่อ ทุกคนดูดิ <laughs> อร่อยทากเลยทากกินอร่อยเลยนะคะเวิร์กตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวิร์กที่เราชอบมากๆเลยนะ มันเป็นธรรมชาติดีอะเราชอบแบบแฉะๆแบบนี้ <laughs> ป่าสนแล้วมันเกลี้ยงไงมันไม่รกไงใช่ไหม นี่เราก็เดิน แต่สะดวกสบายมากเลยนะคะทุกคน ก็ไม่ได้แบบสะดวกสบายขนาดนั้นหมายถึงแบบเขาทำที่เดินอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเดิน ไม่ได้แค่มาหาเห็ดมาเดินแบบชิลๆพักผ่อนหย่อนใจมันก็น่าเดินไง เมื่อกี้ก็มีฝรั่ง คนนี้นะคะเขาก็มาดูเห็ดในตะกร้าแล้วเนาะว่ากินได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกินได้หรออะไรเงี้ยฝรั่งเห็นก็จะตกใจแบบนี้นะคะระหว่างทางเก็บเขาก็ออกอยู่นะ นี่เขาก็จะออกแบบเนี้ยตามข้างทาง ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็เก็บออกไปแล้วแหละ ถ้าเป็นบุรีรัมย์บ้านเรานะ แต่ไม่เก็บนะคะ ดูวันนี้ที่เราได้ ตุมๆน่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ทากสนุกสนานมันมีงานปาร์ตี้เลยนะคะทุกคน กินจนเหลือแต่ขา กินจนเตียนหมดเลย นึงอยู่ตรงโน้นด้วยนะคะขี้เกียจมุดนะ ไม่มุดนะคะ ระหว่างทางเดินกลับนะเราก็เจอเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเห็ด เป็นเห็ดหน้าแร่นะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นทางสุดป่านะคะทุกคน หาเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นเห็ดทั้งหมดที่ได้วันนี้เนาะที่เราเลือกเก็บแต่ดอกตูมๆนะคะแล้วก็ดอกสวยๆเนาะ นี่ แล้วก็มาถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วค่ะทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวมารอติดตามชมว่าคลิปหน้าแต่จะพาไปป่าไหนหรือไปทำอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเห็ดตะกร้าน้อยๆของต่ายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย